จังหวัดมุกดาหารในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีฝนตกลงมาปรอยๆและตกหนักเป็นบางแห่ง เนื่องจากได้มีอิทธิพลของพายุโซนร้อนจามี พัดผ่านประเทศไทยตอนบน จึงทำให้ได้รับน้ำฝนตกอีกรอบหนึ่ง โดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร ฝนตกหนักมากและสถานที่ท่องเที่ยว ตลาดอินโดจีนมีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของบางตาจากการรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยา จังหวัดมุกดาหารรายงานพายุโซนร้อนจามี จุดศูนย์กลางห่างจากจังหวัดมุกดาหารเพียง สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร บริเวณกำแพงดวงตาในลูกศรสีม่วงวงกลมกระโชกแรง พายุโซนร้อนจะมีประชิดชายฝั่งเสี่ยงวันนี้เน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและเกิดน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร นครพนม ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วม และน้ำป่าไหลหลาก โดยฉับพลันในพื้นที่ลาดเชิงเขา อนุศักดิ์ สวภาแสนวิเศษ ผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหาร ราย
สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำพูปีนี้ได้เฮ ปันกำไร สองร้อย ล้าน มีกำไรเพิ่ม หกสิบสี่ ล้านบาท ปันผลร้อยละ ห้าจุดสองศูนย์ เฉลี่ยคืนร้อยละ สิบสามจุดห้าศูนย์ สูงสุดในรอบ ห้า ปี ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายธีรัตน์พลบุรี ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำพูจำกัดว่าสองปีที่ผ่านมาได้พยายามอย่างเต็มที่ในการบริหารสหกรณ์ให้มีสภาพคล่องที่ดีขึ้นได้แล้ว ปัญหาหนี้ เอ็น พี แอล กว่าพันล้านบาทได้รับการแก้ไขแล้ว ร้อยละ สามสิบ แต่หนี้ เอ็น พี แอล ยังเป็นปัญหาใหญ่ จำเป็นจะต้องได้แก้ไขและสานต่อเพื่อพัฒนาสหกรณ์ให้ดีขึ้นต่อไป อีกสองปีข้างหน้าต้องแก้ไขให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ท้ายที่สุดสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำพูจำกัดจะกลายเป็นสหกรณ์ที่มีมาตรฐาน มั่นคงเข้มแข็งทันสมัย ให้สวัสดิการเพื่อให้สมาชิกอยู่ดีกินดีมีความสุข โดยทั่วหน้า ตามอุดมการณ์สหกรณ์ ขอยืนยันว่าทำได้ ทำมาแล้ว และจะทำต่อไปครับ